ของทะเลกับแฟนเราไปที่ลานโพ ไปซื้อ กั้งมาก่อนแล้วก็ มาสุดท้ายคือจะกลับบ้านซื้อกุ้งคือแถวนั้นเพราะว่าหนูไปเย็นแล้วไงแล้วเขาจะเก็บร้านหมดแล้วฝนมันกำลังจะมาคือ เห็นร้านนี้กุ้งมันตัวใหญ่แล้วมันดูสดข้างบนนะในกองนะแต่หนูไม่รู้ว่ามันยังไง แต่หนูให้แฟนสั่งไว้สองโลแล้วหนูเดินบอกว่าเดี๋ยว
โลเท่าไหร่อะ
โลสามร้อยยี่สิบ แล้วเดินไปซื้อผัก แล้วพอกลับมาเห็นเขากำลังหยิบกุ้งใส่ตัวสองตัวนี่แหละ แล้วเขาก็ชั่งให้แล้วหนูก็รีบกลับบ้านกันเลยแล้วพอมาถึงบ้านเปิดใต้เบาะรถดูมันกลิ่นเหม็นอะ กลิ่นมันเหม็นเน่าแล้วพอเอาไปวางไว้แล้วก็จะแกะ แล้วก็ถ่ายรูปไว้คือกุ้งมันสีส้ม คือแต่เนื้ออะไรมันไม่เละหรอกนะแต่กลิ่นมันแรงมากคือล้างโซดาอะไรก็ไม่หายไงกลิ่นอะ คือหนูไม่รู้จะทำไงโอเคต้มให้หมา
มีรูปไหมให้ดูรูปหน่อย
มีมีมี
แล้วได้ไปถามที่ร้านเขาไหมครับว่า
หนูไม่ได้กลับไปคือเพราะว่ามันเย็นแล้วไงกลับมาถึงบ้านก็ประมาณหกโมงครึ่งได้ มันมีมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว
มันอันนี้ยังไม่ได้ต้มใช่ไหม
ยังค่ะ เนี่ยแล้วแล้วแล้วแบบมันเป็นอย่างเงี้ยมันปนกันมา
ก็ตอนที่เราซื้อก็ไม่มีกลิ่นอยู่แล้วหรือว่าไม่ได้
ตอน
ไม่ได้กินไหมกุ้ง
ไม่ได้กินทั้งสองโลเลย
ทิ้งหมดเลยเหรอ
ทิ้งหมดต้มให้หมาไม่ได้ทิ้งต้มไปให้หมาจรจัด
อ๋อต้มให้หมาเลย
ใช่คือกลิ่น
ของโลก็คือมันมีกลิ่นแรงหมดเลย
มัน
กินไม่ได้เลย
ใช่ หึงทั้งบ้านเลย
อืม
ล้างโซดาก็ กลิ่นไม่หาย
เรารู้สึกยังไงเราไปซื้อมาแล้วเรากินไม่ได้
มันก็เสียใจนะเสียดายเงินด้วยมันไม่ใช่ถูกๆคือมันกิโลละสามร้อยยี่สิบซื้อมาสองโล
ครับ
มันก็หกร้อยเกือบพันอะ
อือฮึ
ก็เสียความรู้สึกว่าคนอยากกินด้วยความอยากกินนานๆจะกินกุ้งแล้วแบบมาจะแบบนี้ก็ ฝากเพื่อนๆระวังด้วยร้านที่อยู่
เราเอางี้ดีกว่าเราอยากฝากฝากอะไรกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยว
เอ่อ จะฝากยังไงคือ
ฝากเหมือนให้อย่าหลอกหรือว่าอย่าเอา
ขายของสด
เอออย่า
กล้องเสียอะไรประมาณนี้
ก็ถ้าอันไหนขายไม่หมดก็เอาไปทำอย่างอื่นเถอะอย่าเอามาปนกันแล้วก็ ขายให้ลูกค้าแบบนี้คนเขาอุตส่าห์อยากกินหรือ อะไรคือความตั้งใจเขาอยากจะกินอะแล้วมาเจอของแบบนี้มันกินไม่ได้แล้วมันรับไม่ได้คือมันเสียใจเสียความรู้สึกเขาต้องเข้าใจความรู้สึกคนอยากกินด้วยแล้วคนขายก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าด้วยว่ามันเป็นยังไง
ภาพลักษณ์ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหน่อยครับว่า ในตลาดมีสินค้าที่ได้คุณภาพไหมอะไรแบบเนี้ย
ก็อยาก อยากให้ไปเข้าเข้าไปตรวจสอบมาก เพราะว่าที่อันนี้ที่โพสต์ลง คือมันไม่ได้มีแค่หนูคนเดียวที่ว่าโดน คือมันมีหลายคนแล้วที่เข้ามาคอมเมนต์ใช่
เราโดนหลายคน
แล้วก็ไม่ใช่ว่าหนูคนเดียวร้านนี้มันเป็นหลายรอบ คือเขาไม่ได้แค่ขายของสด คือเขารับย่างหรือนึ่งด้วย แล้วอีกอย่างคือ บางคนเขาบอกว่าร้านนี้คือ เอาของสดไปย่างแต่ได้ของเน่ากลับมาก็มี หรือของมันไม่ถึงกิโลก็มีเวลาขาย
ที่ไหนแล้ว
หกโมงถึงสี่ทุ่ม
ที่ไหนวะ
ไอ้นี่แนะเรือหมกหมึกอ่ะของไอ้นั่นแหละ
ไม่ไปเฮียไปเรือ
เรือใหญ่มาหัวเรือใหญ่
เมา
เรือใหญ่นะมึง
โอเค
พี่แป๊ะไปไง
ไปไปไปอยู่แล้ว
อืม